แต่ถ้าสงสัยแล้วพูดออกมาเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเพ้อเจ้อครับ
อินโทรโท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 อินโทรแควกแควก
ขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยพุทธทุกทุกท่าน ทุกท่านรู้ไหมครับว่าที่ผมปิดอยู่หน้าผากเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายฮาลาล ที่ท่านสังเกตได้ ถ้าท่านเข้าไปเซเว่นเนี่ยท่านจะเจอโลโก้ฮาลาลนี้ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับชาวพุทธเลยเป็นของอิสลาม แล้วโลโก้ฮาลาลเนี่ยนะไม่มีประโยชน์เลยเลย เราเสียเงินฮาลาลมาติดโลโก้ตัวนี้แล้ว สินค้าก็แพงขึ้น และมันเป็นเครื่องหมายของการส่งเสริมในการฆ่าสัตว์ อาหารสมุนไพรหรือไข่ต้มไข่ต้มอะไรในเซเว่นเนี่ยมีฮาลาลทั้งนั้น ผมอยากให้ผู้ประกอบการยกเลิกฮาลาลทั่วประเทศ เพราะเงินฮาลาลได้จากประเทศชาวพุทธเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเป็นล้านล้านบาทต่อปี แต่ไม่เสียภาษีไม่อะไรเป็นกฎหมาย เป็นเครื่องหมายเถื่อน ซึ่งเราชาวพุทธจะยอมไม่ได้ ผู้ประกอบการท่านรู้ไหมว่าเงินนี้เข้าไปไหน ผมสงสัยว่าสามชายแดนใต้โจรสามแดนใต้และทั่วไปได้รับเงินอุดหนุนจากอันนี้หรือเปล่ายังสงสัยอยู่ แล้วทำไมกฎหมายไม่เข้าไปจัดการ ท่านมีเครื่องหมายฮาลาลแต่ท่านไม่มีออ ยอท่านสินค้าท่านออกนอกประเทศไม่ได้แน่นอน ท่านมีออ ยอท่านไม่มีฮาลาลยังดีกว่าเป็นร้อยถ้าเป็นพันเท่า ทั่วโลกยอมรับออ ยอเรา แต่ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับฮาลาลเพราะประเทศใครประเทศมันนะฮะขอให้ผู้ประกอบการทั่วแผ่นดินประเทศไทย และคนที่ยังไม่เข้าใจ ขอยกเลิกฮาลาลด่วน เพราะเงินนี้เป็นเงินส่วนหนึ่งสงสัยว่าจะเป็นมาส่งเสริมผู้ก่อการร้ายโจรใต้ ซึ่งเป็นอิสลามล้วนๆทำไมอิสลามโจรใต้จึงไม่หมดสิ้น เพราะคนพวกนี้เขาปกป้องกันเองเขาถือว่าเป็นเรือนร่างเดียวกัน ฉะนั้นเครื่องหมายนี้เป็นอันตรายต่อชาวพุทธและทำลายเศรษฐกิจสูบเลือดสูบเนื้อโดยไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น กับตรงกันข้าม มันเป็นเครื่องหมายอัปยศเป็นเครื่องหมายส่งเสริมในการฆ่าสัตว์ ชาวพุทธเราถือนักถือหนาไอ้เครื่องหมายนี้เมื่อรู้มารู้สืบรู้แล้วอ๋อมันเป็นเครื่องหมายส่งเสริมการเป็นการฆ่าสัตว์อย่างถูกต้องตามอิสลามแล้วเราไม่ควรจะติดแล้ว ขอให้ผู้ประกอบการทั่วประเทศไทยรับรู้แล้วก็ยกเลิกด่วนฮะและประชาชนทุกท่านจงเลือกซื้อสินค้าเซเว่นหรือที่ไหนแล้วแต่ ถ้าเป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงและอย่าไปซื้อมัน เนี่ยเครื่องหมายฮาลาลอยู่หน้าผากผมนี่นะครับ สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะเจออะไรแบบนี้เนี่ยเหนื่อยเหนื่อยปวดกระบาลสำหรับครั้งที่แล้วนะครับผมผมได้อ่าทำการลงคลิปไปแล้วนะที่มันเป็นคลิปเนี้ยอ่ะผมได้ทำการลงคลิปแล้วก็พูดไปแล้วบอกไปแล้วว่าการที่สินค้าเนี่ยมันมีตาฮาลาลเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรกับราคาสินค้าเลยแต่สงสัยก็จะไม่ฟังกันสงสัยจะไม่เข้าใจกันหรือว่าเพราะว่าผมเนี่ยเป็นอิสลามการที่ผมออกมาพูดแบบนั้นยกตัวอย่างแบบนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราไปฟังจากปากของผู้ผลิตสินค้าที่ไม่ใช่ชาวมุสลิมกันดีกว่านะครับผมผมเนี่ยได้ไปทำการสืบเสาะสืบหาคนที่เขานั้นไม่ใช่อิสลามคนที่เขานั้นไม่ใช่มุสลิมและคนที่เขานั้นมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึง ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์สินค้าเดี๋ยวเราไปทำการรับชมแล้วก็รับฟังมุมมองแล้วก็ทัศนคติของเขาที่มีต่อตาฮาลาลกันเลยดีกว่าครับผมย้ำนะครับว่าคนที่ผมเนี่ยจะทำการพูดคุยในวันนี้ไม่ใช่มุสลิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีโคตรเหง้าศักราชที่เป็นอิสลามด้วยถ้ามีเอาขี้หมาอมใส่ปากนะมาพ่นใส่หน้าผมได้เลย
สวัสดีค่ะบาง
ครับผม ก็
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยอ่ะก็คุยกับคุณบิวนะก็ที่เราเกริ่นกันไว้แต่ขอก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณบิวแนะนำเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักคุณบิวนะครับ
ก็บิวนะคะมาจากเพจ Twinkle นะคะ เป็น Lean Protein Food ก็คือเป็นอาหารคลีนเพื่อสุขภาพที่ให้ความสำคัญกับตราฮาลาลแล้วก็ตรามาตรฐานความสะอาดปลอดภัยทุกๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี อย. Thailand Trust Mark โอ เอส เอ เอส นะคะ แล้วก็รวมถึงฮาลาลด้วยค่ะ เนื่องจากว่าบิวเนี่ยเป็นคนที่ทานอาหารสุขภาพ แล้วก็ดูแลรูปร่าง แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้ว บิวก็เลยเริ่มมาทำสินค้าที่เป็นเอ่ออาหารสุขภาพประเภทอกไก่นะคะ ก็คือสินค้าก็หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ เป็นอกไก่ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกอกไก่ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะมีตราฮาลาลอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวเรามาเข้าคำถามเลยจะอ่าขอรบกวนเวลาไม่มากก็อ่าคำถามก็ขอตรงๆเลยว่าทำไมผลิตภัณฑ์ของคุณวิวเนี่ยถึงให้ความสำคัญกับตาฮาลาล
คืออันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะคะ คือบิวมองว่าตราฮาลาลเนี่ย คือพอศึกษาแล้วว่า เออ รู้สึกว่ามันเป็นตราที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความสะอาด แล้วก็ใส่ใจผู้บริโภค ซึ่งบิวมองว่าอย่างแบรนด์บิวอะค่ะ จะมีตราสัญลักษณ์ที่เป็น เอ่อ การันตีหลายอย่าง เช่น จี เอ็ม พี ฮาลาล อย เอ่อ ไอ เอส โอ Thailand Trust Mark คือหลายอย่างเลยค่ะ พวกเนี้ยคือบิวมองว่าเป็นมาตรฐานที่มีความสำคัญในแต่ละด้าน เท่าเท่ากัน บิวไม่ได้มองว่าอันนี้สำคัญ อันนี้ไม่สำคัญ บิวมองว่าถ้าเกิดยิ่งมี เอ่อ การันตีมากๆค่ะ มันก็จะยิ่งดีกับผู้บริโภคค่ะ ซึ่งโอเคในแง่มุมของค่าใช้จ่าย แต่ละมาตรฐานเนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย แล้วมีค่าดำเนินการที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีขั้นตอนในการผลิตแตกต่างกันไป แล้วก็การควบคุมที่ค่อนข้างซับซ้อนมากๆนะคะ ซึ่งบิวรู้สึกว่า มันก็เป็นผลดีกับผู้บริโภค แล้วก็ในในมุมผู้ผลิตก็คือดีด้วย เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราได้ผลิตสินค้าที่มีมาตรฐาน ลูกค้าได้สินค้าไปก็คือปลอดภัยจะได้ไม่มีการแบบว่าเออมีสิ่งสกปรกเจือปนหรือว่าแปลกปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ดีกับทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคด้วยค่ะ
ก็คือในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตเนี่ยยิ่งมีตารับรองเยอะก็คือมันจะยิ่งมีผลดีต่อผู้บริโภค
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้แง่มุมของบิวส่วนตัวนะคะ
อืม
ซึ่งซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ
อืม แล้วโดยปกติแล้วเนี่ยทุกๆการรับรองนี่ก็คือจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ทุกขั้นตอนตราสัญลักษณ์แต่ละอย่างมันจะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการหมดค่ะ
แล้วโดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยเอาตาหาร้านออกไปจากสินค้าคุณบิวเนี่ยคุณบิวคิดว่าสินค้าของคุณบิวจะคงอยู่ในราคาเท่าเดิมหรือว่าราคาจะถูกลงครับ
เอ่อก็อย่างที่บิวแจ้งไปอะค่ะบิวมองว่าตราสัญลักษณ์ในเรื่องความสะอาดปลอดภัยของผู้บริโภคแต่ละอย่างเนี่ยมีความสำคัญเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเอาตราสัญลักษณ์ไหนออกอะราคาก็จะไม่ได้เปลี่ยนค่ะ เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับต้นทุนเรื่องนี้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นมันก็เหมือนกับ
อืม
win-win นะคะผู้บริโภคก็ได้สิ่งที่สะอาดปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้ว่าเออขั้นตอนการผลิตนะมีการดูแลอย่างดีมีการคัดสรรวัตถุดิบกว่าจะได้มาซึ่งแต่ละวัตถุดิบแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีการผ่านอะไรมาบ้างผ่านมาตรฐานความปลอดภัยอะไรมาบ้างซึ่งบิวมองว่ามีความสำคัญเท่าๆกันต่อให้เอาออกก็มีค่าไม่ได้ต่างกันค่ะ
อืม ก็คือพูดง่ายๆ ถึงแม้ว่าไม่ใช่ชาวมุสลิมแต่ก็คืออ่ามีความสบายใจในระดับหนึ่งว่าสินค้าเนี่ยสะอาดปลอดภัยชัวร์นอกจากจะมีตารับรองที่เป็นอย.แล้วก็คือมีฮาลาลแน่ใจได้เลยว่าปลอดภัยแล้วสมมุติว่าถึงแม้ว่าวันนี้เอาตาฮาลาลออกไปราคาสินค้าก็ยังเท่าเดิมเพราะว่าผู้ผลิตอย่างเราเนี่ยไม่ผลักดันภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายลงไปในตัวสินค้าแล้วก็จำหน่ายให้ผู้บริโภคแน่นอนเพราะมันคือความรับผิดชอบของเราถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อให้ไม่มีเอ่อตราพวกเนี้ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับความสะอาดปลอดภัยอยู่ดีซึ่งซึ่งการมีเนี่ยมันก็แค่การันตีว่าเราว่าเราทำสะอาดปลอดภัยจริงๆนะซึ่งมีคนมาตรวจสอบมีมีคนจากหน่วยอื่นแบบเป็นเอ่อ
อ๋อ อืม อืม
third party เนี่ยเข้ามาตรวจสอบเราเท่านั้นเองค่ะ
อืมโอเคครับผมกระจ่างมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับแหมอันที่จริงอยากจะคุยกับคุณบิวต่อเหลือเกินแต่เผอิญ <laughs> แบตกล้องจะหมดอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็มารีบสรุปกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสรุปนะครับตาฮาลาลเนี่ยมีประโยชน์กับชาวพุทธด้วยเช่นการประโยชน์ที่ชาวพุทธจะได้อะนั่นก็คือความสะอาดที่มันเป็นการรับรองเพิ่มมากขึ้นเพิ่มเติมนอกจากความปลอดภัยที่เป็นอย.แล้วเนี่ยคุณก็มั่นใจแล้วก็สบายใจได้ว่าตาฮาลาลเนี่ยมีความสะอาดมีความพิถีพิถันอย่างมากตัวอย่างเช่นหากเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์คุณก็มั่นใจได้เลยว่าสัตว์เหล่านั้นเนี่ยจะไม่ถูกฆ่าด้วยกับการทรมานไม่ว่าจะเป็นการทุบหัวหรือการช็อตการเจาะคอหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามหลักของอิสลามอย่างเดียวที่สามารถอนุญาตให้ทำได้ก็คือการเชือดหลอดลมเท่านั้นไม่มีการทรมานรูปแบบอื่นแล้วน้ำที่ใช้ล้างสัตว์เหล่านี้นะครับผมก็จะต้องเป็นน้ำที่ไหลผ่านอย่างน้อยเนี่ยประโยชน์ที่ชาวพุทธจะได้นั่นก็คือความมั่นใจแล้วก็ชัวร์ป๊าบว่า มันมีความสะอาดอยู่ในระดับหนึ่งกันเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่มั่นใจได้ที่ฟังจากปากเขานะ ถึงแม้ว่าจะเอาตาฮาลาลออกเนี่ยราคาสินค้าก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างที่ลุงว่าเลย เพราะฉะนั้นชาวพุทธสบายใจได้ครับ ตาฮาลาลเนี่ยไม่ได้ตาปิง ตาดูดเลือดดูดเนื้อหรืออะไรขอให้จะมีหรือไม่มีราคาสินค้ามันก็เท่าเดิม และอย่างที่สามนะครับลุงที่ลุงบอกโอ๊ยเป็นตาที่ส่งเสริมให้การฆ่าสัตว์ จะบอกให้นะคำสอนที่ว่าสัตว์เนี่ยสามารถที่จะฆ่าได้โดยไม่บาป ถ้าหากว่าจุดประสงค์ของการฆ่านั้นนะเพื่ออาหารไม่ได้เป็นหลักคำสอนของศาสนาอิสลามศาสนาเดียวนะครับ มีทั้งอิสลามคริสต์แล้วก็ยิว อย่างน้อยก็มีสามศาสนานี้แหละที่เขาเชื่อแบบเดียวกัน ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยลุงจะเชื่อว่าคนกินเนี่ยไม่บาปคนฆ่าบาปอย่างเดียวเนี่ยหลักความเชื่ออะไรของลุงเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อผมเนี่ยไม่มีปัญหากับความเชื่อลุง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลุงต้องมีปัญหากับความเชื่อพวกผมด้วยจะอย่างไรก็ตามก็แล้วแต่ถ้าลุงคิดว่ามันเป็นความผิดบาปมหันต์ลุงอย่ากินหมูปิ้งให้ผมเห็นนะสำหรับผมแล้วเนี่ยการกินเนี่ยถ้าหากว่ามันผิดจริงเนี่ยผู้ที่กินก็ไม่ต่างอะไรกับผู้จ้างวานฆ่าหรอกเอาเงินไปจ่ายเขาเขาถึงฆ่าให้ลุงกิน แล้วอย่างที่สี่นะครับผมที่ลุงบอกว่ามันเป็นตาทองตาเถื่อนอะไร เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับผมนะบรรดาราษฎรสล็อตเนี่ยเขาก็ได้นำเรื่องนี้เนี่ยไปจงไปแจ้ง สุดท้ายแล้วรัฐบงรัฐบาลอะไรก็ไม่ได้จัดการ เพราะเขาปล่อยปละละเลยเหรอไม่ใช่ เพราะว่าตาฮาลาลเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ฉะนั้นเลยเนี่ยที่ลุงบอกว่าเป็นตาเถื่อนตาอะไรเนี่ยมันคือความมโนของลุงเอง เรื่องตาฮาลาลเนี่ยเรื่องเก่าสามปีสี่ปีแล้วก็ยังจะเอามาพูดกันคลิปของลุงเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถ้าจำไม่ผิดน่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังมีการขุดขึ้นมาโพสต์ต่อทำไมเป็นไรถ้าสล็อตขยันขุดผมก็จะขยันกบให้ ส่วนข้อห้าข้อสุดท้ายเนี่ยที่ลุงบอกโอ้ยสงสัยมันจะมีการสนับสนุนโจรได้คนเรานะครับผมถ้าสงสัยเนี่ยเขาจะต้องหาหลักฐานหาข้อมูลก่อนที่จะพูด แต่ถ้าสงสัยแล้วพูดออกมาเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเพ้อเจ้อครับ
อินโทรโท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 อินโทรแควกแควก。